ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คนดูทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวชุด อะไรครับเนี่ย เป็นชุดแล็กกี้รอยัลนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ชุดนี้มี ทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ เสื้อกางเกงรองเท้านะครับ ทรงผมนะครับ แล้วก็หนวดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะชุดนี้ วันนี้ผมจะไปเล่นในโหมดโดดร่มนะครับท่านผู้ชมนะ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รู้สึกร้อนมากเลยครับ วันนี้ โอ้โห ก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย นี่ชุดท่านผู้ชม เป็นชุดเหมือน พรานป่าครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สู้อย่างมิสเตอร์ เพื่อนพาผมลงเกาะแก้ว เกาะแก้วพิสดารแห่ ว้าว ตรงนี้มันก็ ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่น่าจะมีของดีนะ มันไม่ใช่ขอบฟ้าด้วยท่านผู้ชม อ้าว มาลงทำไมเนี่ยบนหลังคา เปิดมาเจอปืนดีเลย เปิดมาเจอปืนดีเลยท่านผู้ชมครับ ทอมสัน ลูดปืนปาด ขอเหยื่อสักลาย อ๋อใส่ได้เฉยนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับ โอ้เปลี่ยนปืนได้สักทีครับ ผมไม่อยากจะจับเลยสกา แสบแก้วหูมากครับท่านผู้ชม เพื่อนโดนยิงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง เพื่อนยิง เพื่อนเขายิงอะไรของเขา ไม่ยิงผมทำไม เดี๋ยวเพื่อนรีบขึ้น โอเค ไปเลย let's go กูก็หลอนไปกับเพื่อนแล้ว เพื่อนไป ไปสถานที่ไหนดีท่านผู้ชม เรื่อยๆกันนะไปฟาร์มเรื่อยๆ โอ้ ผมไม่เคยขับรถมาก่อนเลย เย็นขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชม มีคนเรียกไอ้ดอบนะครับด้านหน้า จังหวะนี้นะครับ ซัดกันยับเพื่อนอยู่คนเดียวครับ ล้มหนึ่ง ใครจะยิงวะ หมดตี้ หมดตี้ยังวะเนี่ย โอ้เพื่อนตายเหรอยังไม่ตายยังไม่ตายครับท่านผู้ชม เพื่อนยังไม่ตายครับท่านผู้ชม หรือว่าเพื่อนตายแล้ว อ้าว ผมขอไม่ใช้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรา เฮ้ยท่านผู้ชมเพื่อนโดนยิง ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องไปช่วยเพื่อน ใช่หรือเปล่า ใช่คนนี้หรือเปล่าที่ยิงเพื่อน หัว ลืมไปว่าเพื่อนเราแบบยังไงอะ ไม่ค่อยเก่งนะครับท่านผู้ชม เพิ่งเล่นนะท่านผู้ชม นะครับ ก็เข้าใจเยอะ ไม่มีอะไรนะ ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเรียกตีนนะครับ ใครไหม ใคร ใครไหม ใครเขามา เล่น ใครเขามา ทำอะไรกันแถวนี้ โอ้ my god วง <coughs> วง จะตาย นัดเดียว นัดเดียวรู้เรื่องท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นไงท่านผู้ชม เท่บอ คล้ายๆพรานป่า อ้าวเพื่อนโดนสวยแล้ว โอ้ยท่านผู้ชม คนจริงนะน่ะ มีตัวหนึ่งอ่ะท่านผู้ชม คนจริง ว่าทางที่เดียวกล่องยาไปเยอะดีกว่านะครับ ตุนไว้นะครับ มันไปไหนวะ คนจริงอ่ะ นั่นปะ อ๋อผลไม่ติด ชนะนะครับท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ จบคลิปแล้วท่านผู้ชม